ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยวนาหลวงนะคะ เห็นใครว่าขมุมขมุมขมุมอยู่ตรงนั้นน่ะ ดูข้าวค่ะ ข้าวสวยงามมาก นี่ต้นมะม่วงใหญ่นะคะ สมัยที่ตอนสาวๆนั่นแหละ ต้นมะม่วงต้นนี้แหละ เขาก็มาเฮ็ดลานขี้ควายอยู่แถวเนี้ย อันนี้ข้าวอันเนี้ย ยังไม่เหมือนนั่น ดำตามหลังมันก็เป็นแบบนี้ สวยงาม น้ำแห้งแล้วบ่ ฮะ น้ำแห้งแล้วบ่ น้ำหลายแท้ เป้งเอเผอ โอ้โห นี่ข้าวงามนี่เขาใส่ปุ๋ยเนาะ น้ำยังเยอะแยะเลย โอ้ ยังนานก็จะได้เกี่ยวนี่ 2-3 เดือนนู่น นี่นะ สีสวยสดใส บรรยากาศทุ่งนาโลก พอเกี่ยวข้าวเขางัวควายเขาก็มาเลี้ยง ถึงยามนั้นแล้วเขาก็จะมาขัวหอย ยายก็จะมาขัวหอยกับเขาแล้วบัดนี้ มันตันทางค่ะ เพราะว่า เอ๊ะ ที่เดินนี่ใครเนาะ เดินมา พ่อเมฆบ่ แม่เมฆบ่ หรือไผวะ เดินมาอยู่ เอายังไปใส่ยังวะ โหย รถนั้นมาแล้ว ชูมก่อน ชูมรถก่อนไว้ เสียงดังแท้ มา <coughs> ข้าวงามแท้เนาะ อู้ ใส่ปุ๋ยบ่นั่นน่ะ
ใส่ปุ๋ย
บ่ จะเอาอาหารไปให้ปลาบ่
เกลือปลา
ตรงหั้นเขาพันต้นมะขวดออกเบิดแล้วเนาะ เออ บ่เสมอเดียวเนาะ อันนี้ภูประพางค่ะ นี่ภูประพางนะคะ ภูประพาง อันนั้นภูเหล็กไฟค่ะนะ ตรงนี้มันแน่นอนเลย ข้าวงาม แต่ว่าอันนั้นมันเป็นดอกเราอะ ได้ไง เนี่ย ข้าวนี่ทำไมเป็นแบบนี้วะ เนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้ ข้าวสวาปะเนี่ย อันนี้ข้าวคุณกิ นี่ข้าวคุณกินะคะ นาคุณกิเนี่ย นาคุณกิกาแฟกกอกนี่ นาเขาแหละอันนี้ ไปถึงนู่นปุ๊ ฮอดต้นไม้ปุ๊ ปุ๊ ต้นเสาไฟฟ้านู่นน่ะ ต้นแรก นาคุณกิ ก็จะประมาณนี้ ข้าวยังบ่สุก จะเป็นหย่อมๆ ออกไม่เท่าเสมอกันเนาะ บางกลุ่มก็ยังไม่ออก บางกลุ่มก็ออกแล้วค่ะ ก็เหมือนข้าว บางต้นก็ออก บางต้นก็ไม่ออก ไม่เสมอกัน ต้นมะม่วงดั้งเดิม ตั้งแต่กี้ตั้งแต่โบราณค่ะ ก็ทำลายหมด แต่ธรรมดามาต้นมะม่วงนี่ไม่ต้องเอาออก เพราะว่ามันเป็นต้นมะม่วงโบราณตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเอาไว้ดู ถ้าเอาอันนี้ออกแล้วก็เบิดแล้ว เสน่ห์ก็ไม่มี ขอนไม้มาได้ยังไงอะ อันนั้นภูกระโล้นค่ะ ตรงนู้นภูกระโล้นค่ะ ตรงนี้ภูเหล็กไฟค่ะ ที่มองเห็นนั่นเถียงบ้านช่างวา แล้วบ้านอัน ที่มองเห็นอยู่เนี่ย บ้านช่างหว่าง ช่างวาและช่างหว่าง สองพี่น้องค่ะ ข้าวอ่ะ ปูปลาไม่ดิ้นเลยเนาะ ปูปลาไม่ดิ้นเลย เพราะว่าเขาใส่อันนั้นน่ะ เขาเอาอะไรอ่ะ เขาหว่านอะไรอ่ะ ที่ เบิ่งมันมีบ้างวะ ไหน ไหนปลา โอ้ มีอยู่เนี่ย มีอยู่ปลา ปลากระโดด ปลาอะไร ลงน้ำเหมือนเดิม ต้นข้าวมันก็อุดมสมบูรณ์อยู่ดอก มา ต้นข้าวอุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะ ถ้าช่องแบบนี้นะ ทางคันนาค่ะ ข้าวยังไม่สุกค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ จับตะไคร้ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย